เอามาดูเลย ใครจะซื้อตัวไหนดูเอานะ เราไม่ได้แนะนำให้งมงายนะเนี่ย ใครชอบก็ตาม
โค้งสุดท้ายแล้ว
ไม่ชอบก็ผ่าน นี่มันเป็นแนวทาง ถ้าผมซื้อก็ผมจะซื้อตัวเนี้ย หนึ่งสามแปดนะ จริงๆอยากจะให้ห้าสามแปดด้วยนะไอตัวหนึ่งสามแปดเนี่ย <coughs> และไอไอศูนย์สี่เจ็ดเนี่ย จริงๆผมอยากให้ตัวการนะ เป็นหนึ่งสี่เจ็ดนะ แล้วก็เจ็ดสองห้าเนี่ย จริงๆมันจะมีตัวการของมันนะ มันจะเป็นตัวนี้นะ อ่าสามสองห้านะ แล้วก็หกสองแปดเนี่ยมันจะมีตัวการของมันด้วย มันจะเป็นหกเจ็ดสองอะไรอย่างงี้นะหกสองแปดเนี่ยจะเป็นตัวการของมันนะ หกเจ็ดสองอย่างงี้นะ เพราะว่ามันมีเจ็ดสองด้วยเห็นไหมเนี่ย มันมีสองแปดเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยกว่ามันจะมาหกหนึ่งแปดอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ถ้าหกหนึ่งแปดมันมานี่ ผมดูแล้วหกหนึ่งแปดนี่มันจะมาในเปอร์เซ็นต์ประมาณแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่ถ้าตัวหนึ่งสามแปดนี่ผมคิดว่ามันมาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ว่าไอ้ตัวเนี้ยซื้อได้นะ ถ้าผมก็ไม่ได้แนะนำให้งมงายเนี่ยซื้อได้ตัวเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะผม ผมวงตัวนี้ไว้ให้แล้วเนี่ยตัวที่ว่าผมจะซื้อนี่นะ แต่ว่าตัวสามแปดนี่มันออกหวยเราไปแล้ว แต่ว่าผม มันออกหวยเราไปแล้วไงสามแปดกับสองห้าเนี่ยมันออกหวยเราไปแล้ว แล้วก็ทีเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ผมจะอัดตัวสี่เจ็ดตัวนี้นะ ผมจะอัดตัวสี่เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็สี่ศูนย์แค่นี้พอถ้าผมจะเล่นนะ ผมจะเล่นแค่ ไอตัวหนึ่งสามแปดกับศูนย์สี่เจ็ดอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวการมันอะหนึ่งสี่เจ็ดกับ อ่าอะไรนะหก หกหนึ่งแปดหรือหกอะไรหกหนึ่งแปดเนี่ย เนี่ยถ้าจากหนึ่งสามแปดก็จะเป็นตัวการมันหกหนึ่งแปดอะไรเงี้ยมันจะสวยนะ ตัวหนึ่งตัวการตัวหนึ่งแปดนี่ก็สวยมากเลยคิดว่ากลัวมันจะมาสองตัวจะมาเป็นหนึ่งแปดหรือไม่ก็สี่เจ็ดอะไรเงี้ย ผม ถ้าผมคำนวณอย่างนี้นะ สูตรหวยมันจะเข้าทุกงวด อันนี้ผมทำกำบ้านมาดีแล้ว แล้วแต่แนวทาง แต่ละคนความชอบไม่เหมือนกันนะ ก็ดูนะเราก็เขียนไว้อย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้ลายผมเนอะ มันจะมีหกแปดเนี่ยเห็นไหม อันนี้ลายผมนะศูนย์หกสี่เก้าห้าแปดศูนย์ศูนย์